เมื่อช่วงบ่ายโมงที่ผ่านมานะครับ หรือประมาณช่วง 5 โมงเย็นของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ได้มีการจัดเผชิญหน้ากันระหว่างซุปเปอร์เล็กและทางด้านทาเครุนะครับ เพื่อให้เหล่าสื่อมวลชนนะครับนำไปเสนอภาพทำข่าวนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้เมื่อช่วงเช้าทั้งคู่ได้ชั่งน้ำหนัก และทั้งคู่ก็ผ่านฉลุยตามพิกัดทั้งคู่นะครับ จึงได้มีการเผชิญหน้ากันในช่วงบ่ายเพื่อยืนยันศึกนี้นะครับ ว่าวันที่ 28 เนี่ยทั้งคู่เนี่ยเจอกันแน่นอนนะครับผม และในช่วงบ่ายที่ผ่านมาต้องบอกว่าเดือดมากๆเลยนะครับ หลังจากทั้งคู่เนี่ยชั่งน้ำหนักผ่านนะครับ ก็ได้เผชิญหน้ากันต่อหน้าสื่อมวลชนนะครับ ที่รอทำข่าวทั้งคู่นะครับ หลังจากที่ทั้งคู่นั้นได้เจอกันนะครับ ต้องบอกว่าเดือดมากๆนะครับ เกือบจะมีเรื่องกันบนเวทีนะครับ เมื่อต่างฝ่ายต่างใช้หัวชนกันนะครับ ถูกันไปถูกันมานะครับ จนบอสชาตรีดูท่าไม่ดีต้องมาแยกทั้งคู่ออกนะครับ ทางด้านทาเครุนะครับ จับสีหน้าอาการแล้วนั้นต้องบอกเลยว่านะครับ ขึ้นหน้าเลยฮะ เลือดขึ้นหน้าเลยนะ ทางด้านซุปเปอร์เล็กเองนั้นก็มีความมั่นใจนะครับ รับรองคู่นี้นะฮะ พรุ่งนี้มีนับมีน็อกกันให้เห็นแน่นอน ไม่มีใครยอมใครกันแน่นอนนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยความรู้สึกของทั้งคู่เนี่ยเดือดทะลุประหลอดไปด้วยกันแล้วทั้งคู่นะครับ ซึ่งทางด้านทาเครุนั้นก็หวังที่จะเอาชนะน็อกทางด้านซุปเปอร์เล็กนะครับ และมองข้ามไปถึงไฟท์ที่จะเจอกับทางด้านรถถังแล้วนะครับ เมื่อซุปเปอร์เล็กได้ยินเช่นนั้นนะครับ ทางซุปเปอร์เล็กเองนั้นก็ให้สัมภาษณ์ว่าเขานั้นไม่ใช่ทางผ่านของใคร และพรุ่งนี้เขาจะทำให้ทั่วโลกรู้จักว่าซุปเปอร์เล็กเป็นใคร เดือดมากๆ สนุกแน่นอน ดุเดือดแน่นอนนะครับ ยิ่งใกล้วันชกนะครับ ทั้งในส่วนของการให้สัมภาษณ์ ทั้งในส่วนของการเจอหน้ากันเนี่ย ยิ่งเร้าใจแฟนมวยทำให้ศึกนี้เป็นศึกที่หนึ่งแฟนมวยทั่วโลกให้ความสนใจ และเดี๋ยวนะฮะคลิปถัดไปผมจะมาทำในส่วนของวิธีการรับชมนะครับ ว่าเราสามารถที่จะรับชมศึกนี้ได้ยังไงนะครับ แล้วถ้าเกิดเราจะดูศึกนี้ เราจะสามารถที่จะซื้อเปอร์ปีวิวหรือ PPV ได้จากช่องทางไหนบ้างนะครับ และจะเริ่มถ่ายทอดกี่โมงนะครับ ถ่ายทอดสดคู่ไหน และคู่ไหนที่จะต้องเสียเงินในการดู ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องนะครับ